สวัสดีนักลงทุนครับ NAGA Forex ของเรามีโปรโมชั่นใหม่ให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรกันมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจนักลงทุนสามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 30 เดือนสิงหาคม ในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคย ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ วันนี้นะครับปัจจัยที่มีผลกระทบต่อราคาทองนะครับในด้านข่าวสารก็หลักๆเลยนะอาจจะเป็นควันหลงของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับจากการผลการประชุมของ ธนาคารกลางสหรัฐที่แจ็คสันโฮนะครับก็สรุปแล้วประธานธนาคารกลางสหรัฐก็ได้ฟันธงมาแล้วว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในมุมมองของนโยบายการเงินนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะรอดูปลายปีทีนึงจะเห็นได้ว่าราคาทองนั้นดีดขานรับขึ้นมาก่อนนะครับก็เป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์กันไว้เมื่อตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะช่วงเช้าว่าน่าจะออกมามุกนี้แน่เพราะว่าโดยนิสัยของคุณพาเวลเอง ก็เป็นคน conservative นะครับจะไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรโดยผีผามแน่ๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นมีเหตุการณ์อะไรอีกในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับก็มีความกังวลในเรื่องของสถานการณ์ความไม่แน่นอนในอัฟกานิสถานนะครับหลังจากที่มีระเบิดนะครับที่ทำให้ทหารสหรัฐเสียชีวิตนะครับผมก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ทางคุณโจไบเดนเนี่ยได้มองแล้วว่า ต้องให้กลุ่มที่วางระเบิดนะครับหรือกลุ่ม ISK เนี่ย ต้องได้รับกรรมตรงนี้เนาะพูดง่ายว่าจะให้ ธนาคารในทหารของทางสหรัฐนะครับก็ได้ส่งกองกำลังเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะเอามาตึงไว้นะครับและขอความร่วมมือจากกลุ่มตาลิบันนะครับให้ช่วยส่งข้อมูลนะครับในกลุ่มของ ISK เนี่ยเพื่อจะเป็นแนวทางในช่วยในการปราบปรามนะครับแต่ยังไงประเด็นนี้คงอีกนานนะครับยังไงต้องรอดูอาจจะยังไม่ได้กดดันมากในตอนนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับในวันนี้ก็ตลาดคิดว่าน่าจะมีการลดภาวะ overbought นะครับเทขายลงมาในช่วงขณะนะครับและเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยนะครับหากถ้าเกิดราคายังไม่ต่ำนะยังไม่ ลงไปมากกว่านี้นะครับแถวประมาณ 1,811 ถ้ายังไม่ต่ำกว่าตรงนี้นะครับมีโอกาสดีสลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะมีข่าวอะไรอีกที่จะต้องติดตามในคืนนี้คือตอน 3 ทุ่มนะครับ 21 นาฬิกาจะมีตัวเลขบ้านรอขายนะครับที่คาดการณ์ว่าจะออกมา ดีขึ้นนะครับยังไงเดี๋ยวเรารอดูนิดนึงนะครับผม มุมมองทางด้านทางเทคนิคนะครับ วันนี้หลักๆเลยนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นในราคาทองน่าจะมีการ ลดภาวะ overbought ก่อนนะครับ มีการซื้อที่ร้อนแรงจากวันศุกร์นะครับ หลังจะเห็นได้ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาราคาได้ถูกเทขายลง และผมคิดว่าราคาน่าจะลงมา ในโซนที่น่าจะกึ่งหนึ่งนะ อย่างน้อยก็1 ใน 3นะครับ ของที่ขึ้นไป วันนี้ก็เลยให้กรอบราคาตามนี้นะครับ แนวต้านอยู่ที่ราคา 1,820 นะครับ คือแนวต้าน แนวรับอยู่ที่ 1,811 แนวรับต่อมาก็ 1,808 นะครับ อันนี้จะอยู่ใกล้เคียงกันนะ ห่างกัน3เหรียญก็ถือว่าเป็นแนวรับเดียวกันก็ได้นะครับ แนวรับสุดท้ายก็เป็น 1,795 ก็เป็นกรอบที่ผมให้เป็นกรอบหลักนะครับ กลยุทธ์วันนี้นะครับ ผมมองว่าอาจจะย่อลงมาชั่วขณะนะครับ แต่อยากให้สังเกตอย่างนี้ว่า หากไม่ราคาไม่ต่ำกว่า 1,808 ลงมานะครับ คือพูดง่ายอยู่ในโซนตรงแนวรับแรกนี้นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ราคาจะดีดกลับขึ้นไปครั้งหนึ่งแถว 1,820 นะครับ เราอาจจะกลยุทธ์เข้าดัก buy ตรงนี้เลยได้เลยนะครับผม แต่แนะนำว่าฝั่ง buy เนี่ย ถ้าตลาดมีการเทขายจบกระแสข่าวทั้งหมดและลูดลงต่อจริงๆนะครับ เราอาจจะต้องมี stop loss ต่ำกว่า 1,795 นะครับ ส่วนฝั่ง sell ถ้าเราจะ sell ต้องรอขึ้นไปใกล้ๆ 1,820 เท่านั้น ถึงจะดัก sell ได้ ระหว่างทางนี้ไม่แนะนำนะครับ ฝั่ง sell จะ stop loss อยู่ที่ 1,833 นะครับผม ยังไงวันนี้ผมว่าน่าดัก buy มากกว่านะครับ น่าจะเป็นควันหลงวันสุดท้ายที่เราอาจจะใช้เทรดก่อนได้ นะครับ